คือแน่นอนนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็มีนักท่องเที่ยวน้อยลงน้อยลงกว่าที่คาดนะคะเราตั้งเป้าเอาไว้เยอะนะแต่ว่ามันก็ยังไปไม่ถึงเลยนะคะแล้วก็
ครับ
นักท่องเที่ยวจีนก็หายด้วยที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะมีการผลักดันตรงนี้นะคะแต่ว่ามันยังไม่พอใช่ไหมคะ
ไอ้ที่บอกว่าเราพยายามนี้พยายามยังไงเนี่ย นี่คือปัญหา
เออนั่นน่ะสิคะ
วันนี้เรามาคุยวันนี้เรามาคุย รัฐมนตรีใหม่กำลังจะมาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็แล้วก็ พวกเราเอกชนเองก็ย้อนกลับไปดูที่ผ่านๆมาก็ถือว่า ต้องถือไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ
อืม
เหมือนดีเนาะแต่มันมันมัน มันคนท่องเที่ยวกันเองเนี่ยรู้สึก รู้สึกลำบากมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อในช่วงโควิดที่เราพูดถึงโควิดนี่มันหนักที่สุดแล้วนะ
อืม
แต่มีบางตลาดตอนนี้หนักกว่าโควิดอีก
อืม
เพราะว่า เนี่ยมันมันมันคือหยุดเลยหยุดคือไม่ทำธุรกิจก็ เขามีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันมันมัน มันน้อยน้อยกว่าช่วงนี้เพราะธุรกิจมันเกิดละคนเคิน เงินดงเงินเดือนอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ ทำให้ตอนนี้หลายๆคนหนักกว่าช่วงโควิดด้วยซ้ำไป
ก็ถือเป็นสถานการณ์ที่เราต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
นานาประเทศก็ต่อสู้กับปัญหาของตัวเองอยู่นะคะ แล้วมันก็อาจจะส่งผลเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวน้อยลง และเราก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ต้องแข่งขันกับชาติอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะคือเราเคยมีคนจีนมาเที่ยวแบบเยอะมากนะแต่ว่าพอจีนเขาเปลี่ยนแนวมาสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศเขาเนี่ย ต้องบอกว่าการเที่ยวประเทศจีนอ่ะ มันหลากหลายมากเลยนะมันมีหลายหลายแนวมันมีทั้งความเป็นเมืองมีทั้งความเป็นธรรมชาติแล้วจีนเองก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศเขาเองแบบสุดๆอะที่ไหนที่ไปยากนี่เขาพาให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงให้ได้แบบง่ายง่ายดายอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คนจีนเองเขาก็มีทางเลือกในการเที่ยวในประเทศเยอะ
ค่ะ
แล้วประเทศอื่นๆที่แข่งกันแบบพยายามสร้างสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือว่าโปรโมทที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเพราะว่ายิ่งในยุคที่ภาษีสหรัฐอเมริกาโดนแบบนี้ค่ะประเทศยิ่งในแถบของอาเซียนเองเนี่ยที่ก็เเคยพึ่งพาการส่งออกเยอะเราก็ต้องหันมาแบบทำยังไงล่ะ
อืม ค่ะ พึ่งพาตนเอง
เออมาพึ่งพาในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเออเราก็คงจะต้องมีกลยุทธ์ใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะคุณสุรวัตรค่ะ
อืมเชิญค่ะคุณสุรวัฒน์คะต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับกลับมาเลยนะ
ค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
อย่างเงี้ย เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้พอดีได้เอ่ยถึงเรื่องจีนเนี่ยเนาะผมผมอยากเรียนอย่างเงี้ยผมเพิ่งไปจีนกลับมาสองเดือนนี้ไปมาไปดู
อืม ค่ะ
ผมว่าแนวทางของจีนเขาเขาเริ่มเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
หมายความว่า เรื่องการเก็บข้อมูลโดยเฉพาะเขาใช้ Big Data ในการจัดการทุกเรื่องนะ
อืม
ผมเห็นถึงเอ่อ เฉพาะข้อมูลเนี่ยเขามีข้อมูลเรียลไทม์สำหรับแหล่งท่องเที่ยวแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยอยู่บนหน้าจอหน้าจอเดียวเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ทำให้ดูแลเรื่องความปลอดภัยได้ดีมากเพราะประเทศประเทศไทยตอนนี้ที่เราพูดกันเยอะมากก็เพราะว่า คนก็กลัวเมืองไทยไม่กล้ามาเมืองไทยอันนี้คืออันนี้คือประเด็นเนาะแต่ทีนี้ถามว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดผมอยากเสนอรัฐบาล นะรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ย ถ้าเกิดวันนี้เรามีเวลาทำงานแค่สี่เดือน สี่เดือนถึงหกเดือนเนี่ย สิ่งที่ผมสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทำเลยคือ พอตั้งรัฐบาลตั้งเสร็จปั๊บ เป้าหมายแรกเลยบินไปประเทศจีน
อืม ค่ะ
ไปเจอรัฐมนตรีเอ่อเขาเรียกว่ารัฐมนตรีวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของประเทศจีนนะซึ่งเป็นการเชื่อมสัมพันธ์เอ่อเชื่อมไมตรีนะฮะจากจากรัฐบาลชุดใหม่ที่ไปแล้วก็ขอเลย ไปขอตรงๆเลยขอนักท่องเที่ยวจีนมา
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดไม่ปลอดภัยความปัญหาของของไทยเนี่ย ผมว่ารัฐบาลจีนถ้าเกิดเขาจะแก้ปัญหาให้เรานะเขาแก้ได้ทันที
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมขอขอขอเรียนว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะรีบไปแล้วก็หาคนที่มีสายสัมพันธ์กับทางจีนค่อนข้างดีนะว่าเราไปเนี่ยหนึ่งห้าสิบปี ไทยจีนสองเอ่ออยากให้เขา ปลดปลดความรู้สึกเนี่ยพูดกับเขาตรงๆนะผมว่าเขาช่วยเรา
อืม
เออคำคำคำพูดคำนี้หลายคนอาจจะงงๆนะว่าเอ๊ะจีนมัน control ได้เหรอจีนกับประเทศไทยไม่เหมือนกันเขาสามารถทำได้แล้วก็ เอ่อความรู้สึกต่างๆภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยจีนเขาดูเขาดูสื่อเนี่ย ถึงแม้ว่าสื่อ เหมือนบ้านเราอะนะติ๊กตง ติ๊กต็อก เยอะก็จริงนะแต่ถ้าเกิดรัฐบาลเขาออกสื่อมาตรงๆนะเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะไปทางนั้นได้อันนี้คือคือประเทศจีนนะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองว่าเราอยากได้นักท่องเที่ยวจีนกลับมาโดยวิธีนี้ก็โอเค
ค่ะ
เออแต่ยังไงก็ตามเนี่ย มันเวลาสี่เดือนหกเดือนเนี่ยเรื่องนี้เร็วสองอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตลาดไมซ์
ค่ะ
ไอ้ตลาดประชุมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อปกติเนี่ยปลายปีปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวจะออกมาประชุมที่บ้านเราเยอะขึ้นเพราะตลาดไมซ์แต่บังเอิญตลาดไมซ์เนี่ย เอ่อหน่วยงานที่ดูแลก็คือเอ่อสสปนเนาะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นของของไม่ไม่ได้ดูแลโดยการท่องเที่ยวโดยตรงนะไม่ใช่ดูแลโดยกระทรวงท่องเที่ยวโดยตรงก็จะเป็นของส่วนของเอ่อ สำนักนายก แต่ยังไงก็ต้องจับมือได้นะก็ก็ก็สองส่วนนี้ผมอยากให้ไปกระตุ้นทีนี้ประเด็นปัญหาของเราเนี่ยซึ่งเรายังติดค้างกันอยู่ก็คือทุกวันนี้เนี่ยเรายังพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เยอะจนเกินไป
อืม
ผมขอเรียนอย่างนี้นะฮะ ในก่อนที่จะ มีรัฐบาลชุดนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะ คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยทททก็ทำอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าทททเนี่ยก็ทำกัน ห้า เอฟ ซึ่งใน ห้า เอฟ เนี่ยเอ่อมันมีเรื่องแฟชั่นอยู่แล้ว
อืม
นะมันมีเรื่องของอาหารอยู่แล้ว ซึ่งตรงจริงๆแล้วเนี่ยวันช่วงหลังที่กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นพยายามทำขึ้นมาก็ทำในส่วนที่ ห้า เอฟ ที่ทททเคยทำฉะนั้นผมอยากให้รื้อก็กลับไปรื้อไอ้ตัว ห้า เอฟ ของทททนั่นแหละ ก็รีบทำ
ค่ะ
รีบกลับไปดูวิธีการที่ทททวางแผนไว้อะไรวางแผนไว้นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่านายกเนาะเป็นคนเสนอขึ้นมาตอนสมัยก่อนนายกอุ๊งอิ๊งเป็นคนเสนอเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดชนิดเนี่ยมันก็เลยไปกันใหญ่เลย
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยแผนมันมีอยู่แล้วททททำไว้ก่อนหน้านั้นต้องปีสองปีเนาะก็สิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นเอ่อคนละครึ่งคนละครึ่งเรื่องของอาหารเนี่ยจำเป็นต้องทำมากผมดูท่าทางเรื่องนี้น่าจะรัฐบาลน่าจะเอาเลย
อืม
เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเราเที่ยวคนละครึ่งแต่วิธีการเที่ยวโอ้โหมันลำบากมากถ้าเกิดผมไม่แน่ใจว่าคุณแก้มกับคุณน้ำหวานใช้บริการหรือเปล่า
ค่ะ เที่ยวไทยคนละครึ่งเหรอคะ
เที่ยวไทยคนละครึ่งนี่แหละ
ลองแล้วค่ะ
มีค่ะ
ซับซ้อนค่ะตั้งแต่ลงทะเบียนเลยค่ะ
อ่า
ดิฉันเอ่อ
ก็เลย
ไม่ได้ทำเองเป็นผู้เกาะไป <chuckles> ค่ะ
ก็เลยไม่อยากใช้บริการ ผมผมตกใจมากวันนั้นผมไปพัทยาเอ๊ะ
อืม
ค่ะ
ทำไมคนเข้าแถวกันเยอะมากเลยเนาะแบบ
อืม
เข้าแถวออยู่หน้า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 ล็อบบี้โรงแรม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตรงตรงเคาน์เตอร์นะฮะสุดท้ายไปถามไปถามพนักงานเนี่ยพนักงานบอกโหรุ่นรุ่นใหม่นี่กว่าจะเข้าได้เนี่ยนะเสียเวลาเยอะมากคนต้องไปยืนเข้าแถวเพื่อที่จะเช็คอินนะนะคือผมผมผมมาจะไปถึงปุ๊บผมจะเอาบัตรประชาชนทิ้งไว้ให้เคาน์เตอร์ผมบอกเดี๋ยวคืนนี้กลับมาค่อยมาจัดจัดการเลยถึงขนาดนั้นเลยนะ
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นฉะนั้นสิ่งที่ต้องรื้อกลับมาก็คือสิ่งดีๆที่เราคิดว่ามันน่าจะทำได้แต่ว่าเอ่อเที่ยวไทยคนละครึ่งนะ
อืม
น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่อย่าเพิ่งรีบจนเกินไปถึงแม้ผมพูดถึงคนละครึ่งนะเมื่อกี้นะแต่ที่พูดถึงคือเรื่องอาหารคนละครึ่งทีนี้เที่ยวคนละครึ่งกันไปตอนนี้ไม่พูดถึงก่อนก็คือช่วงช่วงปลายปีเนี่ยมีช่วง high season ฉะนั้นช่วง high season เนี่ยเอ่ออาจจะยังไม่จำเป็นต้องเร่งเกินไปแต่ว่าต้องเตรียมมาไว้ละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบต่างๆเตรียมมาไว้สำหรับสำหรับปีหน้าฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยมันเรื่องของกำลังใจ
ค่ะ
ให้กระตุ้นความรู้สึกดีๆกลับมาก่อน
อืม
นะครับไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็ก็อยากจะฝากฝากรัฐมนตรีรัฐมนตรีชุดชุดใหม่เมื่อกี้เอ่อในรายการเราคือรายการเอ่อ
อืม
Good Morning ASEAN ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ในอาเซียนเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตลาดที่ชัดที่สุดคือมาเลเซียที่เข้ามาเนาะเราก็ต้องดูเหมือนกันว่าเราอย่าไปดูเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวเพราะตัวเลขของมาเลเซียที่เข้ามาส่วนใหญ่เข้ามาทางชายแดน
อืม ค่ะ
คือเข้าออกเข้าออกเข้าออกแล้วก็เราก็จัดอีเวนต์ค่อนข้างเยอะเอ่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอีเวนต์เยอะมากเลยนะแทนที่ว่าทำเรื่องการตลาดการตลาดเนี่ยเราสังเกตดูนะก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยพูดถึงว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวกลุ่มแต่ละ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 กลุ่มที่เรามองยกตัวอย่างนะฮะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของการแพทย์ซึ่งช่วงหลังมันหายหายไปเนาะ
อืม
ที่เราจะไปกระตุ้นเออก่อนช่วงช่วงโควิด
ค่ะ
ช่วงโควิดเราจะพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากเลยว่าเออไอ wellness ไอพวกการแพทย์ซึ่งเราจุดเด่นของเราอยู่ตรงนี้เราเราทำแล้วอย่างในในเรื่องจุดนี้หรือหรือว่าหรือว่าประเทศไทยเคยได้ มีภาพลักษณ์เรื่องของเอ่อ workation เนี่ย
อืม
พอพอทราบใช่ไหมมาเที่ยวด้วยมาทำงานด้วยกลุ่มนี้เนี่ยเราทำอะไรกับเขาเราเราไปเจาะเจาะคือคือบังเอิญเราไปเห็นเรื่องเรื่องอีเวนต์เยอะเยอะกว่าที่จะไปทำการตลาดเป็นจุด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 
ค่ะ อืม ค่ะ อืมคือค่ะ
ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมาตื่นเอาตอนเอาตอนมีมีเอกชนขึ้นมาขึ้นมาเออโวยวายหน่อยหนึ่งนะคือโวยวายจะถูกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ร้องเลยนะเหมือนเหมือนเด็กเลยนะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ไม่ร้องเนี่ยก็ไม่มีนมกินนะนะ
เดี๋ยวจะกริบยิ่งกว่าเดิม
<laughs> ก็เลย
ค่ะ
พอโวยวายขึ้นมาก็เริ่มจากเออเอาเงินมาทำการตลาดบ้างอะไรบ้างซึ่งการทำการตลาดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องใช้เวลา
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
เรานะครับเราเราจะมีการ
อืม
charter flight ของของทททที่ต้องไปช่วยภาคเอกชนทำ charter flight เข้ามาเมืองไทยอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ถูก
อืม
อืม
ต้องเลยแต่ว่ามันมันช้าไปนิดนึงเพราะว่า
ค่ะอืม
ค่ะ
คนก็ไม่มั่นใจทำ charter flight ก็ขาดทุนอย่างเงี้ยมันก็ก็ยากหน่อยนึง
ค่ะเรื่องการท่องเที่ยวนี่เป็นจักรกลสำคัญของไทยด้วยนะคะ
แต่ว่าแต่ว่า
ดังนั้นเราต้องรีบขยับตัวในช่วงนี้
อืม ค่ะมีเวลาสั้นๆสักครึ่งนาทีนะคะอย่างประเด็นเรื่องของการดึงดูดให้มาเที่ยวด้วยมารับประสบการณ์เฉพาะตัวเนี่ยมีข้อเสนอยังไงบ้างคะ
ครับ เออจริงจริงๆเนี่ยใน plan เนี่ยมันมีอยู่แล้วในการการการ
ค่ะ
code up ตามจุดจุดจุดเพราะว่าผมผมผมก็ไปทำงานกับททท
อืมค่ะค่ะ
ก็ฟังฟังแนวทางอ่ะคือทุกทุกอย่างมีแนวทางหมดฉะนั้นให้รัฐมนตรีนี่แหละหยิบเอาแนวทางที่เคยเกิดขึ้น
อืมอืมค่ะ
นะครับ ไม่ต้องไปพุ่งเป้าว่าต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ต้องไปพุ่งเป้าว่าต้องต้องเป็นต้องเป็นงานอีเวนต์อย่างเดียวเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
แล้วไปไปเกลี่ยมาดูไอ้นี่ไอ้นี่ผมพูดเฉพาะไอ้นี่พูดในมุมของการตลาดอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ แหมค่ะอ่ะ ประเด็นนี้ยังคุยกันได้อีกนานเลยแต่เวลาน้อยนะคะเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้คุยกันต่อนะ
<laughs> เวลาน้อย
ค่ะเช้านี้
ในโอกาสหน้า
ได้ได้ได้เลย
ขอบพระคุณค่ะ คุณสุรวัช อัครวรมาศและลาไปพร้อมกันเลยนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะคุณผู้ฟัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ